เอาแล้วกันซุ่มซุ่มเซียมซี
อืม อันนี้บ่บ่ได้ลงไปทั้งรางนี่นี่พอยังได้บักสองหมื่น
นั่นแล้ว คนมันหลายมันลงยากเนาะ
มันหลายบ่บ่วันนี้คันลงไปนี่เกิดชุลมุนยากเลย
ดึงกันอีกเนาะ
พวกบัญชีว่าเอาคือเพิ่นบ่มาขายเซียมซีซอยบ่เนี่ยโอ้ยมันลงบ่ได้ว่าซั่น
ซ่า
เนี่ยฝุ่นประตูข้างพุ่นเพิ่นสิย่างมาจังไดว่าซั่นมันคนมันหลายแฮงว่าซั่น
ถ่ายรูปมัน คืออั่นบัดนี้เราก็ปฏิเสธ
บ่คือเทื่อก่อนน่ะเทื่อก่อนมันมันบ่ได้เฮ็ดแบบนี้มันมันลงมา
แม่นครับ แต่ก่อนลูกย่างเองเลยคันมาวันนี่ลงแพเองเลย
มา คนมันก็บ่หลายปานนี้
คนทั้งนอกเขาก็บ่ได้ไปได้ตูนเขาอะเอาเมียถิ่มซื่อ
อืมเขาเต้นอยู่หนาเนี่ย
เออเขาติดอยู่อ้อมโบสถ์
หนูออกมาหาเอาของมาให้แม่รัดเขาเต้นอยู่หนาโบสถ์เห็นไหมนะ
ตินอ้อมโบสถ์
ห้องน้ำตอนได้ตูนห้องน้ำคน จักว่าจักพันสวนเขาสวนออกบ่ได้เศร้าเมียจักเที่ย
แปดหมื่นหนึ่งเนาะให้แม่แสน
แสน
ถวายถวายเขียนคายังว่าเขียน
หนึ่งแสน
สามร้อยเก้าสิบบาท
สามร้อยเก้าสิบบาท
พ่อมีเงิน นี่กี่ตัว เดี๋ยวนี่เดี๋ยวลูกเอาไปเลย
เอาพาลงไปนั่นนะ
มันอยู่วัดพาไปไปบิณฑบาต หยุด
บิณฑบาตอยู่ที่นี่ขนาดไปอย่างยาก หนึ่งแสนครับสองร้อยสามสิบเนาะ
สามร้อย
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
เอาละว่า แต่แต่ก็ตกคักตกแน่ตกอยู่ว่าจะจะหมุนบ่
อืม
ว่าแต่พอแล้วมื้อนี้ยังโตคักโตแน่
เออ อันเดียวก็ใส่กระเป๋าหลุดบ่ใส่บ่แก้วอยู่บ่ถือ ตกกับพื้นซีเมนต์
เนี่ย
นับไว้มันสิเข้าดากเจ้าของ
มัดไว้
อ่า พี่น้องครับผู้เบิ่งไลฟ์สดจากเพจบอยสิริชัยครับ
ได้สดบ่อืม
เมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่วัดผาสุการามเนี่ยเป็นวัดที่ผมมาแสดงทุกๆปีตั้งแต่ปีแรกเลยที่จริงเป็นผูกพันกับหลวงพ่อตั้งแต่ระเบียบวาทะศิลป์เนาะ
แล้วเขามาฝากแรมผมเนาะ
เออถึงมาพักแรมถึงมากินมาอยู่หลวง
มาแสดงมาอยู่
ครับหลวงพ่อกับเมตตากับหมอลำบ่บ่บ่แม่นแค่ใจเกินร้อยเด้ครับคณะอื่นๆนะฮะบางวงค่ะอ่าฮู้จักว่าบอยเป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อก็โทรมาให้ไปพักแรมวัด ผาได้บ่เออก็โทรมาหาหลวงพ่อ
วัดผา คันหูคันหูว่าวัดผานี่ สบายมาเลย
ครับห้องน้ำก็สะดวกสบายครับก็มาใส่หลวงพ่อหาหกปีปีแรกๆลำบากกับมาเก็บบัตรตะกี้ไม่เก็บ